I wanna be your girl.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on review อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับ วันนี้ผมมีของ rare ให้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นั่นก็คือ dx Kuuga Belt นะครับผมจากซีรีส์ Kamen Rider Kuuga นั่นเองครับ อ่า นี่คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์ Heisei Rider นะครับ เราไปดูหน้าตาของ Kamen Rider Kuuga กันเลยครับผม ไป สายมือ มา ครับที่จบไปเมื่อกี้นะครับ มันก็คือหน้าตาของ Kamen Rider Kuuga นั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของซีรีส์ Heisei Rider นะครับ แปลงร่างเป็นคูกะโดยโกไดยูสุเกะนะครับ หรือคูกะที่เราชื่นชอบแล้วก็เชิดชูให้เป็นฮีโร่แรกๆของยุคเฮเซนะครับ ไม่ใช่โอโดไนระยูสุเกะในดีเคนะครับ อันนั้นมันคูกะจีนแดงครับ มันทำให้ชื่อเสียงคูกะย่อยยับที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ โอเคเราเข้าเรื่องกันเลยครับ เด็กด้านหน้าของผมเป็น dx Kuuga Belt นะครับอ่าเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีแบบเป็นอักษรโบราณของอะไรครับ อักษรเผ่าลินโตก็คือเผ่ามนุษย์นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ แบบว่าเห็นไหมครับว่ามันแบบโอ้โหรายละเอียดแบบดีมากเลยแบบ นี่เป็น dx ยุค สองพัน นะครับ ปี สองพัน อ่า และด้านหน้าเลยแบบว่าเป็นอะไรนะ เป็นกรอบแบบว่ามันจะมีหลอดอยู่ด้านในเป็นหลอดไฟนะ ผมจำไม่ได้ว่าเป็น แอล ซี ดี หรือ แอล อี ดี อยู่ด้านใน และลำโพงเนี่ยมันจะดังเป็นพิเศษเพราะมันมีสองตัวครับคุณผู้ชมอยู่ในนี้ครับ หนึ่ง แล้วก็สองครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนฟอร์มนะครับ ก็แบบว่ากดจากปุ่มสีสีที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ อ่า ฐานนะครับใส่ที่ด้านนี้เลยครับผม ข้างในนี้ครับ สองก้อนครับผม ข้างละสองก้อนนะครับ อ่า อ่ะ มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ ไม่ให้เสียเวลากันนะครับผม เปิดเครื่องด้านซ้ายมือ เอ้ย ด้านขวามือของเข็มขัดนะครับ เห็นไหมครับ พอเปิดแล้วก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ ลองดูอีกรอบนะครับ อ่า จะเป็นแสงสีแดงนั่นก็คือร่างของ Mighty Form นั่นเองครับ เป็นร่างพื้นฐานนะครับ Going จะเป็นร่างสีขาว ซึ่งจะมีพลังแบบอ่อนกว่าร่าง Mighty Form เนี่ยประมาณสิบเท่านั่นเองครับผม ผม อ่ะเรามาเริ่มวิธีการเล่นกันเลยดีกว่านะครับหลังจากเปิดเครื่องแล้วนะครับกดตรงฟอร์มแรกกับฟอร์มมาตรฐานครับ เห็นไหมครับว่าเสียงมันโคตรดังครับ อ่ะเสียงวูดวูดวูดก็จะดังขึ้นมาเป็นเสียงแบบกำลังจะพร้อมแปลงร่างนะครับ เฮนชิน โอ้ ผมอยากเห็นรอยยิ้มของทุกคน และจงดูนี่ให้ดีนะ นี่คือการแปลงร่างของผม ร่างฟอร์มหลักพื้นฐานของคูกะนั่นก็คือร่าง Mighty Form อย่างที่เห็นในภาพตอนนี้เลยนะครับจะเป็นร่างที่การใช้ต่อสู้รูปแบบประชิดตัวกับศัตรูนั่นเองมีท่าไม้ตายคือท่า Mighty Kick โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าแม่งโคตรงามคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดแบบเราแปลงร่างเสร็จแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดเรากดตรงเนี้ย ตรงด้านซ้ายมือของเข็มขัดเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงแบบการโจมตีของร่าง Mighty Form ครับ ปาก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  อ่ะเรามาดูร่างอื่นกันต่อเลยนะครับ สีฟ้านี่จะเป็นร่าง Dragon Form ซึ่งเป็นร่างที่มีความพลิ้วไหวนะครับแล้วก็มีเป็นร่างที่แบบว่ามีความคล่องตัวสูงถนัดโดยการใช้อาวุธที่เป็นท่อนเหล็กหรือเป็นท่อนกระบองนะครับอ่า เรามาดูร่าง Dragon Form กันนะครับอ่ะกดครับ Dragon Form จะเป็นสีฟ้าคุณผู้ชม เฮชิน โอ้โหเสียงมันดังได้ใจจริงๆเหมือนเดิมครับลองกดดูนะครับจะเป็นเสียงโจมตีครับ อืม อ่าต่อมาเป็นร่างเปกัสซัสฟอร์มสีเขียวเปกัสซัสฟอร์มเนี่ยจะใช้จำนวนแบบพวกอาวุธยิงระยะไกลเช่นปืนหรือหน้าไม้นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ โอ้โหเป็นเสียงยิงปืนครับ อ่าเรามาดูร่างสุดเท่ครับผมนั่นก็คือร่าง Titan Form นั่นเองครับไม่ใช่ Attack on Titan นะครับเป็นร่างชื่อไททัน โกไดกำลังแปลงร่างเป็นร่างคูกะ Titan Form นะครับเป็นร่างสีม่วงที่มีเกราะแข็งแกร่งนะครับขนาดใหญ่เป็นจุดพิเศษนะครับ แล้วก็ยังมีดาบ Titan Sword นะครับซึ่งเป็นดาบที่แข็งแกร่งสามารถทะลุร่างของศัตรูได้ภายในดาบเดียวครับ นี่ครับ เตรียมปากกาหนึ่งแท่งครับผม อ่า เสียบเข้าไปตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อหน้ากากของร่างไททัน เอ้ย ร่าง Ultimate Form มาเนี่ย มันจะเป็นแปะเข้าไปแบบนี้เลยครับ อ่า แต่ตอนนี้ในเมื่อเราหาซื้อไม่ได้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนครับ กดจิ้ม จึก เห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือแบบพลังของ สายฟ้าอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วเครื่องก็จะเริ่มเป็นเสียงระหว่างกำลังแปลงร่างนะครับ มาดูกันเลยครับ กดหนึ่งที โอ้โห โอ้โห นี่แม่งโคตรเจ๋งคุณผู้ชม ลองดูอีกทีครับ โอ้โห ฟังแล้วมัน อื้อหือ สะใจจริงๆ โอเคครับ ที่เห็นผ่านมาทั้งหมดในคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวของ dx ในตำนานนะครับ นั่นก็คือคูกะเบลนั่นเองครับ เข็มขัดจากซีรีส์ Kamen Rider Kuuga นั่นเองครับ ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์นะครับ ที่เอามา ให้ผมได้รีวิวในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านคาบุกิโชทอยช็อปด้วยนะครับ จะมีสินค้าดีๆมากมายเกี่ยวกับ dx แล้วก็ของเล่นของ Kamen Rider Sentai Ultraman แล้วก็ ตำรวจอวกาศวางขายอยู่นะครับ สามารถเข้าไปชมแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไปด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวดีๆแบบนี้ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมีคำพูดคำหยาบคายหรือคำไม่สุภาพออกไปนะที่นี่ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี ที่สิบสอง Kamen Rider Kuuga Kuuga Belt นะครับ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
No fear, no pain 愛の前に立つ限り No fear, no pain.